โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะฮะนี่เพจปืน BlanK GuN นะครับ ผมกับรอบจัดส่งวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไหว้แล้วนะครับตรุษจีนเนาะ ก็อันนี้เป็นวันจ่ายนะ เดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 3 ท่านนะครับ จะรีบถ่ายนะครับ ก็จะมีของคุณสิทธิศักดิ์นะครับ เป็นกระสุนปลอดคลอง1กล่องนะครับ เพิ่งสั่งมาเมื่อคืนนะ แล้วก็ของคุณไพฑูรย์นะครับ ที่ค้างไว้อีกกระบอกหนึ่งจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นประกับ G10 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ Defender ควันบุหรี่ แล้วก็เป็น บาเรต้านะครับ Z88 นะครับผมสไลด์เงินเงาเฟรมเขียวนะครับผมนะของคุณวุฒินะครับสิริสถิตนะครับก็หรือของพี่หนุ่มของเรานะครับ พร้อมกระสุนแถมอ่ะมาดูระบบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบาเรต้านะครับ หรือว่าทรง Sig Sauer P99 นะครับ เวลาปลด magazine เนี่ย สังเกตตรงนี้นะครับโป่งไกนะ อันนี้ผมค้างสไลด์ไว้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการ safety ปืนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะดันให้ลงให้ดูนะครับ ผมนะนี่นะครับ เป็นการปลดปืนนะครับปลดแม็กปืนนะนี่นะ ดันตรงนี้ลงนะสังเกตดูนะ เห็นไหมดันลงนิดเดียวนะครับ magazine ก็จะร่วงลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ดันก็ติดแน่นนะครับผมนะ ตัวปลด magazine อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียงสไลด์เพราะนะครับ ตัวนี้เป็น ระบบปืนนกในนะครับ ไม่มีนกนอกนะ แล้วก็เป็นระบบ double action นะครับ ยิงได้เลยนะครับ ยิงต่อเนื่องนะครับ ถอด magazine เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันลูกหมดสไลด์ค้างนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับ3นัดนะ จะลองคัดสามนัดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเงินเงาเฟรมเขียวนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมเป็นเงินเงาเฟรมเขียวนะ ผมขออนุญาตใส่ magazine นะครับ นี่นะครับ เป็นเงินเงาเฟรมเขียวนะ ถือว่าสวยนะ เป็นทรง Sig Sauer P เอ้ย Walther P99 นะครับ เป็น Walther P99 นะ ขออภัยพูดผิด มาดูเรื่องระบบการคัดปลอกนะครับ1 2นะครับ3นะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดนะ ดันสไลด์นะครับ ไม่มีระบบ safe นะครับลั่นไกนะครับ ระบบ safe จะอยู่ตรง บนสไลด์นะครับ เมื่อเราขึ้นลำนะครับ ผมจะลองให้ดู ขึ้นลำกดลงไปนะครับ แล้วเราขึ้นลำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะยิงไม่ได้นะครับ นี่คือระบบ safe นะครับ นะ เห็นไหมมันจะยิงไม่ได้ เราต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะลั่นได้นะครับ ตามปกติเลยนะครับ ขึ้นลำก็ลั่นได้ตามปกตินะครับ นะ โอเค ระบบ safe ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปเป็น Close Defender ควันบุหรี่นะครับ ก็อย่างที่บอกประกับ G10 นะครับ ตัวเดียวกับตัวนั้นพร้อมกระสุนแถมนะของคุณไพฑูรย์นะ อ่ะ ตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอด magazine ดูฟังเสียงสไลด์นะครับ เสียงสไลด์เนี่ยตัวนี้สวยแล้วก็เพราะด้วยนะครับ ตัวนี้สวยแล้วก็เพราะด้วยนะครับ เสียงสไลด์ตึงมากนะครับ ทุกครั้งที่ใส่ magazine ให้กดปุ่มแม็กด้วยนะครับ อ่ะ มาดูระบบ safe นะครับ ตัวนี้ผมขึ้นนกไว้แล้วนะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ เห็นไหมผมไม่ได้กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้ ขึ้น safe คู่นะครับ ผมปรับฝั่งนี้นะ เห็นป่ะอย่างพอผมบอกว่า safe คู่ ผมปรับฝั่งนี้ก็ได้นะครับนะอ่ะ เนี่ยกดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ระบบ safe 2ชั้นนะครับ ปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองแล้วกันนะครับเพราะผมให้กระสุนไปเป็นปลอกทองเนาะ อ่ะ ลองดูนะครับ สามนัดนะครับผมในการคัดปลอกนะ ทุกครั้งที่ใส่ magazine ให้กดปุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ขวางนะครับอ่ะมาลองดู1นะครับผม2นะครับผม3นะครับลูกสุดท้ายนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับ เสียงสไลด์เพราะนะครับ ปรับลงมาได้เลยนะครับ ดูนะนกขึ้นไว้แล้วนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นไหมกดลั่นไกไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ กดลั่นไกก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเอา safe คู่ลงมากดลั่นไกนะครับ เรียบร้อยนะครับต้องกดหลังอ่อนด้วยนะครับ ควบคู่กันไปเป็นระบบของเขานะครับ ก็ระบบปืนปกติทั้งสองกระบอกนะครับ ต่อไปก็เป็นกระสุนปลอกทองของคุณสิทธิศักดิ์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ทำการเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ เป็น EP นี้นะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ID Line มาเพื่อสั่งสินค้านะครับ โอนและจะส่งเท่านั้นหรือจะมาสั่งซื้อที่หน้าร้านได้นะครับ แต่ต้องรอ pre-order 2 วันนะครับนะ มาสั่งซื้อหน้าร้านคือต้องมาวางเงินนะครับ ไม่มีถือเงินมาแล้วของกลับไม่มีนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวแพ็คแล้วจะส่งให้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับ ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบจะส่งวันที่ 10 นะครับกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ของคุณไพฑูรย์จำปาแดงนะฮะก็เป็น Defender นะครับประกับ G10 พร้อมลูก 5 นัดนะครับผมนะเป็น Defender สีควันบุรีนะ แล้วก็ของคุณคุณวุฒินะครับสิริสถิตนะครับ หรือพี่หนุ่มของเราก็จะเป็น Z88 นะครับ สีสไลด์เงินเงา แล้วก็เฟรมเขียวเขียวแก่นะครับ เขียว เขาเรียกเขียวอะไรเขียวเป็ดเหรอ นั่นแหละนะครับ เขียวอะไรก็แล้วแต่ <laughs> เขียวทรายเหรอ พร้อมลูก 5 นัดนะครับ แล้วก็ของคุณสิทธิศักดิ์ศรีทานะครับ ก็เป็นกระสุนปลอกทอง 1 กล่องนะครับทั้ง 3 ท่านแพ็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็ไล่ดูคลิปของแอดมินได้เลยนะฮะ ก็บอกแล้วนะครับ ส่งทุกวันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับสวัสดีครับ